สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ยายเซียงพาพี่น้องมาใส่ ด่างกุ้ง นี่พี่น้อง ใส่ตุ้มกุ้ง หรือว่าใส่มุ้งนั่นแหละพี่น้องใส่หนองเก่าหนองเดิมเท่านี้แหละแต่ว่ามื้อนี้ เป็นใส่กุ้งน้ำหลาก น้ำไหลพี่น้องแต่ว่าที่ใส่ลองเบิ่ง เหยื่อกับนี่พี่น้อง เหยื่อเฮา เหยื่อเป็นเหยื่อหอมเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่ พี่น้องมาเบิ่งนำกันว่า มื้อเช้าสิเป็นจังไดแต่ว่าตอนใส่นี่อาจจะบ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้อง ย่านมันค่ำพี่น้องฝนก็สิมาพอฝน ไปใส่กันเลยครับ ใส่กันเลยครับหลังแรก ใส่บนป่าบนดงนี่พี่น้อง โอ้ยน้ำกระไหลไหลพี่น้องเลย คือบุบุละ โอ้หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ ได้หอยเก่าเลยพี่น้อง คุณหอยบักใหญ่เลย ไหนเจอหอยก็เอาหอยนี่แหละพี่น้อง อยู่ตรงนี้เลยจ้า ใส่แล้วหนึ่งหลัง พี่น้อง โอ้หอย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  หอยลูกบักใหญ่ เอาอีกจากหลังกันพี่น้องใส่ข้างกันนี่ละ เลิกขนาดพี่น้องเอ้ย อะไรเนาะตกปลา มานั่งวัดกอดอยู่นี่ไปพี่น้อง
ครับพี่น้องสวัสดียามเช้าๆ มื้อนี้ ยามเช้าฟ้ามืดครึมๆคือฝนที่ตกเลยพี่น้อง <laughs> มื้อนี้พาพี่น้องมายาม ด่างกุ้งพี่น้อง มาไปชมกันพี่น้องว่ามันที่คือบ่ นี่แหละใส่ไว้หนองข้างๆนี่แหละพี่น้อง นี่ ใส่ไว้หนองทางนี้พี่น้องนี่ หนองนี่แหละ ใส่ไว้11หลัง พาพี่น้องมายามเบิ่งว่ามันสิหมานบ่พี่น้องไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นน้ำเยียงเสียง ว่าสิหมานบ่ ไป ชมหลังแรกกันเลยครับ พาพี่น้องหมุนปลาแขกๆไปนี่แหละ <laughs> พี่น้อง หมุนปลาหมุนปลา นี่แหละมายามหลังแรกก่อน หลังนี้ใส่เป็นหลังที่4ที่5พุ่นละแต่ว่ามายามก่อน มายามก่อนหมู่เลย ยามหลังนี้เป็นหลังแรกเลยครับ อนุญาตพี่น้องตั้งกล้องกันแป๊บหนึ่งพี่น้อง เอาลงไปน้ำบ่ได้มันสิมืน
โอ้ มาดูเลยมาดูเลยครับ มาลุ้นกันเลย ว่าจะเข้าท่าไหม โอ้โห มีติดปูพี่น้อง ทั้งปูทั้งกุ้ง ทั้งกุ้งทั้งปูพี่น้องนะ น้องเห็นบ่ ปู3-4 ตัวพี่น้องนี่จะบักใหญ่ๆ กุ้งพร้อม ไปโอ้เหยื่อหอมขนาดพี่น้องเลย หอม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  ไปพี่น้องย่างออกไปทางเก่าพุ่นละ ไปกันเลยครับ ไปลุ้นหลังต่อไป หลังนี้มีปู โอ้ปูก็เขาดีพี่น้องเลย เขาดังนี่ บ่กัดดังผู้ขาขาดเปิดระบบ <laughs> โอ้ย กัดเก่ง อยู่นี่อีกหลังนึงพี่น้อง นี่อีกหนึ่งหลัง อยู่นี่หนึ่งหลัง ยามหลังที่สองกันพี่น้อง อันนี้วางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปที่ หลังนี้มีหอย หลังนี้มีหอย หลังนี้มีหอยกับกุ้งพี่น้อง พอได้กินอยู่ดอก คิดว่า กุ้งก็หลายเติบอยู่พี่น้อง โอ้ยเลี้ยวง่ายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ได้ก้อยอยู่ได้ก้อยอยู่ ไปหลังต่อไปเลย ลงไปยามเลยพี่น้อง อย่างลำ อยู่นี่สองหลังเลยพี่น้องยามสองหลังก่อน สองหลังพี่น้องเอ้ย สองหลังนี่ หลังนึงปลาบูกินเบิดพี่น้อง ปลาบูกินเบิดหลังนี้ พอได้อยู่นี่หลังนี้ นี่แต่ว่าหลังนี้ เหลือแต่ปู ปลาบูแทบปล่อยไปแล้วสองตัว โอ้ยปลาบูกินเบิดพี่น้องหลังนี้ มามามาพี่น้องมาเทก่อนมา แรกแล้วครับ โอ้ เหยื่อยังอยู่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้แต่ว่าปูนี่ตัวงามพี่น้องเอ้ย ปูนี่พูดอะ มันจะบักบิ๊กบิ๊ก ปูมีแต่ตัวบิ๊กบิ๊ก ปูนี่เป็น เหยื่อดักปลาไหลชั้นยอดเลยเด้พี่น้องปูนี่ สุดยอดเลยล่ะ คักกดปลาต้มนะพี่น้อง ปลาต้มอย่าสิไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย ให้เสียงเห็ดมาแล้ว บ่คือดอกพี่น้อง บ่คือปลาต้มนะ อย่าไปใส่เด้อ ปลาต้มใส่ปลาไหลนี่โอ้ยบ่คือพี่น้อง สู้อีปูเฮานี่บ่ได้นี่ สู้ปูนี่บ่ได้พี่น้อง ดักปลาไหลอย่าลืมปูพี่น้องเลย ปูกับหอยเชอรี่ไข่เป็ด ก็ได้ไข่ไก่ก็ได้พี่น้อง รับรองว่าสุดยอด ลองดูแล้วพี่น้องจะติดใจ <laughs> นี่แหละพี่น้องสี่หลัง สี่หลังได้ซ้ำนี่แหละครับ ห่วยเท่าไหร่แล้ววะ เจ็ด นี่อีกหกหลังเจ็ดหลังพี่น้อง นี่อีกเจ็ดหลัง เหลืออีกเจ็ดหลังเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องอยู่นี่หลังหนึ่งโอ้ยยากเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ มือหนึ่งจับกล้อง <laughs> มือหนึ่งจับ กล้องไทย มือหนึ่ง สิยำด่างได้บัดนี้พี่น้อง นี่เป็นไดนี่หลังนี่พี่น้อง โอ้ยคือบ่น้องพี่น้องเลยโอ้มีหอย มีหอยมีกุ้งไหมเนี่ยมีอยู่พี่น้องแต่ว่าตัวใสใส่กุ้ง ตัวใส มีอยู่พี่น้องครับบ่หลายปานใด บ่หลายปานใดพี่น้องสู่เหยื่อพวกกัน ห้ำผสม กะปิบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้ามาใส่ไหม เหยื่อหอมนี่บ่เป็นทาปานใด ใส่กุ้งบ่เข้าเด้อพี่น้องเข้าน้อย เข้านิดเดียว โอ้พี่น้องเอ้ย ใส่ปลาไหลได้ไหมเนี่ยหนองแบบนี้นะ แต่ว่าโอ้ บ่ปานใดเว้ยพี่น้อง บ่คือบ่คือ เดี๋ยวยามหลังนี้ก่อนพี่น้อง อยู่นี่หนึ่งหลังนะจ๊ะ นี่พี่น้องใต้น้ำมุดปอดๆอยู่นี่ มุดน้ำปอดๆอยู่นี่ตัวหนึ่งหลังหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นด้วยกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ จะมีตัวไหมครับ มีอยู่พี่น้อง แต่ว่าตัวใสๆ กุ้งใสตัวงามๆพี่น้อง อยู่จังไดพี่น้อง ดีมีอยู่พี่น้องครับ เต้นเดาะเต้นดองเต้นดองดองอย่างดี มีอยู่หักบ่หลายพี่น้อง โอ้เหยื่อไหมพี่น้องหอมขนาด พี่น้อง มีอยู่พี่น้องบ่หลายปานใดแต่ก็โอ้เอาหลายหลังว่า หลายหลังว่าพอได้กินอยู่พี่น้อง พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กุ้งน้ำหลากนี่บ่คือปะหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ หน้าแล้ง กุ้งที่ถือดีกว่าพี่น้อง น้ำครึ่งขาเลยนะจ๊ะ เนี่ยอุ้ย สักตัวสักตัวเกือบจะสิล่มนี่พี่น้อง เกือบจะสิปีนเผาเดี๋ยวนี้ นี่พี่น้องหลังนี้ มือเดียวพี่น้องกล้องสีแข็งๆเลยเด้อ อุสลาเบิ่งเอาพี่น้อง อุสลารุ่นน้ำกัน อุสลารุ่นน้ำยีเสียงพี่น้อง เอ้ามีปูสองตัว มีกุ้งด้วยเยอะเลย พอได้อยู่หลังนี่พี่น้องเลย หอยหนึ่งตัว ปูสองตัวพี่น้อง เรียนเงาเงาอยู่นี่ คุณน่ะเงาเงาคือทรงหลายดิพี่น้อง คำว่าเงาเงานี่คือทรงหลายดิ นี่พี่น้อง มีเหยื่อพร้อมมีกุ้งพร้อม อุ้ยมีปูพร้อมพี่น้อง เอาไปทางใดละบาทนี่ โอ้ยด่างข่อยจมน้ำเลยพี่น้องเอ้ย นั่นนี่นั่นนี่ สี่หลัง แม่นบ่ละบาทนี่ สี่หลังเลยพี่น้อง สี่หลังแล้วสี่หลังแล้วโอ้ยหญ้าใส่ก็สิบาดมือบัด ไป โอ้พี่น้องเอ้ย มือเดียวดิบ่พัฒนาเด้อ <laughs> เฮ็ดหยังก็ได้บ่คัก มาลุ้นด้วยกันเด้อพี่น้อง หลังหนึงพี่น้องย่างขับขับไปขับมาอยู่นี่ มันที่มีโตบ่ ก็มีอยู่พี่น้องบ่หลาย มีอยู่ แต่ไม่เยอะนะจ๊ะ มีอยู่พี่น้องบ่หลายแต่พอได้ เอาหลายหลังว่าพอได้ก้อยอยู่หรอกพี่น้อง จังใดก็ได้ ก็ถือว่า เหี่ยว ไม่ถือว่าเหี่ยวนะจ๊ะ ถือว่าพอได้กินอยู่ หลังนึงหมุนปลาอยู่นี่พี่น้อง เสียงน้ำ ตนไฟ ตนกล้องไฟจะทึมๆอยู่พี่น้องเอ้ย สลา ฟังเสียงแยกเอาเด้อ <laughs> แยกเสียงไงเสียงกับเสียง น้ำเอาพี่น้อง รุ่นหลังนี่เป็นยังไงเฮ็ดกล้องจ้องอยู่นี่ มีโตบ่นี่ มีอยู่พี่น้อง งานตองแรงไงพี่น้อง ก็พอได้พี่น้อง พอได้ทุกหลังอยู่หรอก พอได้รุ่นทุกหลังอยู่พี่น้อง มา แบบนี้ เราก็ไปดูหลังสุดท้ายกันแล้วก็ขึ้นไปเทเลยครับ พี่น้องน้ำตน บอกกองไฟ น้ำลงกองไฟ น้ำตนกองไฟ พี่น้องอยู่นี่หลังนึง เดี๋ยวแกะเชือกก่อนนะจ๊ะ ผูกไว้ย่ามันตนกองไฟ รุ่นน้ำกันพี่น้องหลังสุดท้าย ดูมองกองไฟมันเป็นยังไง คือบ่นี่ คือบ่นี่พี่น้อง คือบ่นี่ปะโทบักหอยไง พุ่นนะพี่น้อง วางโคโลพุ่นนะ พี่บิ๊กหอยพี่บิ๊ก <laughs> หลังนี่สีไข่ๆอยู่พี่น้อง สีไข่ๆหรือสีคือๆละอันเดียวกัน พี่น้อง ก็พอได้อยู่หรอก แต่ละหลังก็ได้ หลังละเจียว หลังละเจียวรวมกันก็ได้ก้อยพี่น้อง <laughs> รวมกันหลายๆก็ได้เจียวได้ก้อยสละละ หลังนึงได้เจียวพี่น้อง ใส่หลังนึงได้เจียว ใส่หลายหลังก็ได้ก้อย ขออนุญาตครับพี่น้องเอา ขากล้องมาตั้งก่อน โอเคพี่น้องเบิ่ง มาพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน ว่ามันสิ ได้หน่อยได้หลายปานใด บาทเนี่ย สะอ่อนแต่ปูนะพี่น้องเอ้ยมีแต่บักบิ๊กบิ๊กบิ๊ก ปูตัวใหญ่ ปูได้กินเหยื่อหอมโอ้ยถืกใจเพิ่นเด้เนาะ เลี้ยวง่ายอยู่ดอกพี่น้อง เลี้ยวง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย จังใดก็ได้ นี่ล่ะพี่น้องอยู่บ้านนอกเขา บ่เอิดบ่อยากเด้อพี่น้อง ถึงสิได้หน่อยกัน พอได้เลี้ยวแรงเลี้ยวง่ายพอบ่ได้ซื้อพี่น้อง พอบ่ได้ซื้อเขา แต่ร้านค้าอะไรก็บ่ไหวพี่น้อง เศรษฐกิจแฮ่งเป็นจังซี่ เศรษฐกิจแฮ่งบ่ค่อยดีปานใด พอหาได้ก็หาเอาพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินเอา จังใดก็ได้ เงินทองมันหายากพี่น้อง แต่ว่าเงินคำหั่น พอได้คำอยู่พี่น้อง ยามมื้อแลงมาก็พอได้คำ <laughs> ลุ้นมันลุ้น ห่วยพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ หลายเติบด้วยล่ะพี่น้อง คักอยู่ตัว นั่น แต่ว่าสู่หน้าแล้งบ่ได้พี่น้องเอ้ย หน้าแล้งนี่คักกว่าแต่ว่าคิดอยาก เพิ่งลูกมาหาเนี่ยพี่น้อง ลูกหลานมาหาก็เลย มาใส่ ไปเฮ็ดให้ลูกกินพี่น้อง โอ้โห มาแกะยากแท้นี่ เจ้ามาแกะยากแท้นี่ ดีน้องเอ้ย บ่ได้กินอยู่เห็นว่ากะลี เล็กผสมน้อยค่อยๆหาค่อยๆทำมาบาดนี้พี่น้อง มาสรุปกันพี่น้อง มาสรุปกัน พี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องถือว่าหมานอยู่ ได้ก้อยบักไงพุ่นล่ะพี่น้องกิน ก้อยบักไงพุ่นล่ะโตงามพี่น้องกุ้ง ปูก็โอ้เยอะโอ้สุดยอดเนื้อปลาไหลเฮานี่ ปูกับหอยพี่น้องได้มานำกันเลย สรุปผลงานดักกุ้งพี่น้อง ดักกุ้งแต่ว่าได้ปูกับหอยพร้อม <laughs> นี่แหละพี่น้องอยู่บ้านนอกบ้านนาเขา หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย จังใดก็ได้ได้เล็กได้หน่อยเขาก็บ่ได้ซื้อเขาก็ดีแล้วล่ะพี่น้อง ดีก็ ตื่นเช้าเขาร้านค้าค่ำมา เข้าเซเว่น อันนั้นเงินไปเขาคนอื่นเบิดพี่น้อง หาอยู่หากินพอหาได้เขาก็หาเอาพี่น้องเอ้ย จังใดก็ได้บ่ตายดอกพี่น้อง
กุ้มปากกุ้มท้องอยู่แต่ละมื้อครับพี่น้อง ครับพี่น้อง พี่น้องชมคลิปแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ แล้วก็พี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ กำลังใจให้ยายเสียง ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้รับชมกันครับ คลิปนี้จากลากันแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ